สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผม อยู่กับผมช่องล็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาไหว้ วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนนะครับ ของพี่น้องชาวจีน นะครับ โอ้ หน้านวลจ้ะ นะครับ อันนี้ก็ได้ทำการไหว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไหว้รอบเที่ยงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพระที่บ้านนะครับ ห้องพระที่อู่แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เนื่องจากว่า ยุ่งกับงานเหลือเกิน อันนี้ก็จะเป็นของเล่นน้องนิวเอามาเก็บไว้ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บังคับ ก็อยู่ในนี้นะครับ เขาคงลืมแล้วว่าเขามีเฮลิคอปเตอร์บังคับนะ ครับ นี่ฮะเพิ่งตื่นครับงองแงงงองแงงงองแงง นี่เพิ่งตื่น นะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องพระครับที่เราได้ทำการไหว้ตอนเช้านะครับ ที่ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ก็จะมี ไหว้ห้องพระนะครับ ก็ พอดีผมไม่ได้เข้ามาจุดธูปส่วนมากก็จะเป็นแม่บ้านเข้ามา ดูแลภายในห้องครับ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นพระเครื่องที่ผมสะสมไว้นะครับ มีทั้งพระใหม่พระเก่า นะ นี่ครับ อันนี้ก็จะให้ดูภายในห้องพระนะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ที่อีกจุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างครับ ว่าที่ออฟฟิศนี่ก็ไหว้เหมือนกันครับ แล้วก็ ผมต้องไปรับของไหว้อีกตอนนี้ก็ห้องพ่นนี่ก็เป็นเถ้าแก่พ่นสี ของรถคันเหลืองอยู่นะครับ ก็วันหยุด แต่ว่าเถ้าแก่ก็พ่นนี่ของคันนี้ครับ พ่นของคันนี้เดี๋ยวจะพามาดู ในห้อง ออฟฟิศนะครับว่า ก็ไหว้เหมือนกัน ก็จะไหว้ หัวหมูนะครับ นี่ ไหว้หัวหมู เซียงเจงอีนะครับ ก็จะไหว้ท่าน นี่ อากงครับ ไหว้อากง นี่ ก็จะไหว้หัวหมูเป็ดไก่ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเป็ดไก่มากกว่าครับ ส่วนหมูก็จะเป็นชิ้นเนื้อหมู ส่วน ในส่วนของ ที่เป็น แม่นางกวักนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แม่นางกวักตัวนี้ก็ เข้าพิธีมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของร5ร5กับร9ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะทำอย่างนี้ตลอดครับ เนื่องจากว่าเรา สืบทอดกิจการมาจาก คนจีนนะครับ นี่อันนี้ก็รอเตรียมไหว้เจ้าที่ก็คือ ไหว้สัมภเวสีตอนเที่ยงนะครับ คือมันเป็นธรรมเนียมของคนจีนเขาเราก็เลยรับสืบทอดมานะครับ ส่วนเราจริงๆแล้วเราเป็นคน พุทธอีสานพุทธแท้ 100% นะครับ แต่เราก็ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมเขานะครับ ก็จะพามาดูข้างหน้าบ้านที่ว่า ศาลพระภูมินะครับ เราก็ไหว้นะครับ วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนก็ต้องไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อจะได้ทำมาค้าขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาออกไปรับ ของนะครับ อันนี้ไหว้เก็บของไปแล้วเก็บของไปแล้วนี่ก็ไหว้นะครับ ไหว้วางดอกไม้ใหม่ก็ เผากระดาษ พอดีผมไม่ได้ อยู่เผาเขาหรอกเพราะว่านอนตื่นสาย ร้อนไหมเนี่ย อุ้ย นี่ก็ไหว้เผากระดาษเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปรับ ของที่จะเอาเข้ามาไหว้นะ วันนี้ก็ ลูกสาวคนโตก็มาด้วยครับมาไหว้ด้วยน้องป๊อปรถจอดอยู่นู่น นะครับเขาก็ มา วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับเดี๋ยวเราจะไป เอาของ มาเสริมของไหว้กันนะครับไป นะครับเราก็จะไปกับเจ้าแคมรี่เรานี่แหละ นะ ไปเอาที่ร้านอาหารครับสั่งที่ร้านอาหารไว้ นะ เพราะว่าร้านอาหารตอนนี้ก็คือเขาไม่สามารถนั่งรับประทานหรืออะไรได้หรอกแต่ว่าเราสั่งของมากินที่บ้านหรือออนไลน์หรือของที่เรา จะมาใช้ในพิธี ไหว้เจ้าไหว้อะไรนี้ก็เขาก็ทำให้ครับ ไปเลยนะครับเจอกันที่ร้าน อีทปลาเผาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ วันอาทิตย์ครับในซอยบ้านผมนะ ซอยที่บ้านที่อู่นะครับ ก็จะเงียบสงบครับ ปกติแล้วซอยนี้นี่ ต่อให้ไม่มีภาวะ โรคระบาดโควิดก็ตามนะครับ ซอยนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับจะเงียบๆอย่างเงี้ยแหละ จะไม่ค่อย มีรถวิ่งมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ปากซอยนี้จะเป็น เขาเรียกว่าปากซอยใหญ่เนาะ คือซอยบรม68นี่จะสามารถวิ่งทะลุ ออกไปข้างหลังศาลาธรรมศพได้ นะครับ หลายๆบ้านเขาก็ไหว้ครับหลายๆบ้านเขาก็ไหว้ ก็ส่วนมากก็จะรู้จักกันหมด ในซอยนี้ นี่ วินมอไซค์ ถ้าใครมาซอยบ้านผมก็สังเกตง่ายครับนี่จะมีต้นโพใหญ่มีศาลพ่อปู่นะครับมีวินมอไซค์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ เขาก็มาไหว้พ่อปู่ครับสาธุครับขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองครับผม นี่ผมไปไหนมาไหนผมก็จะยกมือไหว้ท่านตลอดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดหลักจุดเด่นนะครับที่ ชาวรถบรรทุก10 ล้อนี่ผ่านไปผ่านมานี่ก็จะบีบแต่ก็ต้องระวังก่อนครับ นี่แหละระวัง อันตรายครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่แถวนี้นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่สามช่าตลอดเลย เพราะว่าเขาจะบีบขอทางจากศาลพ่อปู่นะครับ ก็จะเป็น เชิงทางขึ้นคู่ขนานลอยฟ้านะครับบรม ราชชนนี68พี่ๆน้องๆสิงห์รถบรรทุกหรือ FC หลายๆท่านนะครับ น่าจะเคยวิ่งผ่านเส้นนี้กันดีคนที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพ นะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ เส้นการขนส่ง <coughs> ส่งพัสดุนี่ส่งออกต่างจังหวัดนี่ก็คือจะเป็นโซนนี้หมดเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็จะต้องมาเจอ เมื่อก่อนนี่จะอยู่ตรงนี้นะ ด่านควันดำนะครับด่านควันดำแล้วก็ จราจรกลางจะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับสน.คู่ขนานลอยฟ้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเราตรงป้าย ใหญ่ๆข้างหน้าสะพานลอยจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ใครก็ตามนะที่ขับรถบรรทุกมาเส้นนี้นี่ ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาดถือว่าเป็นช็อตเด็ดของเส้นนี้เลยนะครับ โดนทุกลายนะฮะถ้าเป็นรถเก่าๆหน่อย นี่ครับ เราก็จะเลี้ยวไปนี่เลย นี่ เราจะรับไปรับอุ้ย ผมลืมหยิบแมสมา ตายแล้ว ลืมหยิบแมสมาครับหยิบแต่แอลกอฮอล์มาฮะตาย อันนี้ก็เป็นสถานีขนส่งขสมก.ที่ย้ายมาใหม่นะครับ น่าจะได้ประมาณสัก2 ปีแล้วล่ะ นะ2 ปี นะครับ นี่เมื่อก่อนแถวนี้จะโล่งครับมีแต่ทุ่งมีแต่ไอ้นี่เต็มไปหมดตอนนี้ก็ เจริญครับเจริญ เราใกล้จะถึงร้านอีทแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็ มาถึงร้านอีทแล้วนะครับนี่ข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อน พูดถึงน่าจะจอดตรงนี้ได้โอ้จอดหน้าร้านได้ครับเดี๋ยว เดินเข้าไปบอกเขาว่ามารับ กับข้าวนะ นี่ถึงแล้วปะ ลงนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน อีทปลาเผา พอดีลืมเอาแมสมา <laughs> บอกแล้วครับ นี่ครับ เจ๊ครับ เจ๊เจ้าของร้านนะครับ ก็ รู้จักครับ แต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนมาทานบ่อยมาก นะครับ ครับผม อันนี้ก็ไหว้เจ้าที่ครับ ไหว้เจ้าที่เหมือนกัน เขาก็ไหว้ คุณเขียวครับ แบงค์ร้อยหมดครับพี่ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้อง FC ด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีผมลืมหยิบแมสมา ผมก็เลยต้องยืนอยู่ไกลๆนะครับ เราก็ต้อง รักษาตัวเองด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว
370พี่
พอดีลืมหยิบแมสมาพี่ <laughs> ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เรือโพน้ำข้น
ครับ
อันนี้มีครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับได้มาแล้วนี่ฮะ ก็เป็น กับข้าวที่เราจะเอาไปเปิดใส่ ชุดไหว้เจ้าที่นะครับ เพราะว่าบางครั้ง เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างเนาะ มันเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่บ้านด้วยว่าเขาทำกันแบบไหน ไปเลยกลับบ้านกันครับ